ท่องเที่ยวที่ไหนไม่สุขใจเท่าเที่ยวไทยกันเถอะ โดยลักขณาจำปา
ค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่เบรกที่2ของรายการเที่ยวไทยกันเถอะนะคะวันนี้อยู่กับทั้ง3คนนะคะเมื่อกี้นี้ก็คุณเก่งก็พาไปชมไปเที่ยวนะคะแล้วก็ดูอาหารน่าทานเอามาดูต่อนะคะของคุณเก่ง ช่วงสำราญการกินนะคะคุณเก่งสืบวงแก้วทิพรัตน์นี่ก็โอ้โหเปิดไว้น่าสนใจมากจะไปสวรรค์หรือนรกไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิจ้าน้องเก่ง
ไม่ใช่น้องเก่งแล้วครับตอนนี้น้องปุ๊แล้วฮะ
อ๋อขอโทษขอโทษน้องปุ๊ ขออภัยขออภัย
<laughs> ครับผม ครับคือตอนนี้นะครับผมว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับถ้าอยากจะเห็นภาพสวยๆนะครับ อย่าฟังอย่างเดียวนะครับเพราะว่า ร้านอาหารที่ผมจะพาไปทานเนี่ยอาหารสวยมากนะครับจะได้
เข้ามาชมเลย
ยั่วน้ำลายตอนเย็นใช่ครับเราต้องทำยังไงครับพี่ติ๋มครับ
เข้าไปที่ Facebook นะคะแล้วก็ค้นหาคำว่า Zaab News ค่ะตัว Z W A B และ NEWS นะคะ Zaab News แล้วก็เป็นเพื่อนกันได้นะคะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเชิญค่ะ
ครับผมฮะอย่างที่ผมได้จั่วไว้ว่าผมวันนี้จะพาไป ขึ้นนรก ลงสวรรค์ทำไมต้องขึ้นไปนรกทำไมต้องลงสวรรค์ และ
ปกติจะบอกว่าขึ้นสวรรค์ลงนรก
ถูกต้องครับฮะสาเหตุอันนี้เพราะว่านะครับพี่ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของ ร้านอาหารที่ชื่อว่า Gluttony by the Sin Gluttony by the Sin
อ๋อคือ by the sin ก็คือด้วย
ครับผม ครับผม
ความบาปเหรอ
เพราะ ใช่เป็นบาปนะเป็นบาปแห่งความตะกละครับพี่
<laughs>
บาปแห่งความตะกละคือความอยากนะครับจะเป็นความอยากความตะกละในเรื่องของอาหารหรือจะเป็นเรื่องของเครื่องดื่มก็ตามทีนะครับ
อืม
ซึ่ง Gluttony by the Sin เนี่ยนะครับก็เป็นเขาบอกว่าเป็น1ใน7บาป
อืม
ตามคัมภีร์ไบเบิลของคริสตศาสนา ครับผม ครับอันนี้ตามผมมาดูนะครับว่า ผมจะพาไปขึ้นนรกก่อน จะขึ้นนรกหรือลงสวรรค์ก็เป็นความอร่อยนะครับเป็นความอร่อย จากฝีมือของทางเชฟโต้งนะครับ เชฟโต้งเนี่ยหรือเชฟยุทธจักรแสงศาสตรานะครับ เชฟโต้งเนี่ยผมชอบไอเดียของเชฟโต้งนะครับมันเป็นการที่ create อาหารแบบ ถ้าท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าเชฟโต้งเนี่ยนะครับหน้าตาแบบ สดใสนะครับแล้วก็ ครีเอทีฟมากๆนะครับ
อ่าฮะ
เป็นเชฟที่
อืม
จบทางด้านอาหารมาจากทาง โรงเรียนวิทยาลัยดุสิตธานีนะครับแล้วเคยเป็น
อืม
เชฟที่ห้องอาหารไซแอนของโรงแรม Cosmopolitan Bangkok นะครับก็คือห้องอาหารน้ำหลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นห้องอาหารน้ำนะครับซึ่งได้เป็นมิชลินสตาร์กันนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ทางเชฟเนี่ยนะครับก็ได้ไป ทำงาน ที่มาลดีฟนะครับไปอยู่ที่มาลดีฟ แล้วก็ไปเป็น private chef ที่ อีบิซาเกาะอีบิซาที่เป็นเกาะปาร์ตี้ของประเทศสเปนนะครับ
อืม ค่ะ
ก็หายไปเสร็จแล้วก็ได้มาเปิด Chef's Table นะครับแล้วก็สุดท้ายก็มาเปิดร้านที่ชื่อว่า Gluttony by the Sin นะครับ
ค่ะ
ทำไมผมถึงบอกว่า จะพาไป ขึ้นนรก
ขึ้นนรก
เพราะว่าถ้าเราเดินเข้าไปที่ร้าน
เมื่อครู่นี้เชฟไปยืนอยู่ข้างหน้า
นะครับถ้าเดินเข้าไปที่ร้านนะครับ
หน้านรกเลยนะคะ
เดินเข้าไปที่ร้านเนี่ยชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นครัวเปิด
ค่ะ อืม
นะครับเป็น Open Kitchen เราสามารถที่จะเห็นเชฟและทีมงาน ปรุงอาหารกันเต็มไปหมดเลยนะครับเดินบันไดขึ้นไปชั้น2ผมผ่านไปก่อนเพราะชั้น 2
อือฮึ คือเห็นภาพจิตรกรรม
ใช่ครับได้เห็นภาพกิจกรรมนะพอขึ้นไปชั้น2เนี่ยผมผ่านไปก่อน ผมขึ้นไปชั้น3เลยนี่คือเป็นการขึ้นนรก
เดี๋ยวก่อน น้องปุ๊ต้องดูในภาพจิตรกรรมนั้นก่อนว่ามันมีรู้สึกเหมือนมีใบกัญชาแปะอยู่ตรงไหนนะ
อ๋อ ครับผม <laughs> อันเนี้ยเชฟผมถามเชฟว่าเชฟภาพเชฟโต้งครับภาพนี้เนี่ยความหมายว่ายังไงคือจะเห็นภาพของซาตานเห็นไหมครับ
<laughs> อือฮึ
ซาตานกำลังหยิบยื่นเหมือนกับเป็นตำราอะไรสักอย่างเป็นหนังสือหรือเป็นอะไรสักอย่างนะครับมันก็คือตำราอาหาร
อือฮึ
คนที่นั่งเปลือยกายอยู่ตรงนั้นเนี่ยเปรียบเสมือนเชฟโต้งนะครับแล้วก็มี ใบ มาแปะอยู่หนึ่งอันตรงบริเวณอวัยวะเพศนะพี่ก็คือเปลือยหมดเลยนะครับ
อือฮึ ค่ะ
อันนี้คือที่บริเวณชั้น3อันนี้แหละฮะ จะเป็น ชั้นของนรก
อือฮึ
ที่เป็นชั้นของนรกนะครับชั้นนี้เนี่ยตกแต่งด้วยสีดำตัดด้วยสีแดงนะครับอย่างจัดจ้านเลยทีเดียวนะครับ
อ๋อ
แล้วก็มีเขียนคำว่า hell อยู่ที่ผนัง
อ่านรก เมื่อกี้นี้เชฟยืนอยู่
มีคำว่า hell ซึ่งก็แปลว่านรกแต่ในขณะเดียวกันนี่นะครับที่ชั้นนี้นะครับก็จะเป็นชั้นซึ่ง
ข้างล่าง อืม มีไวน์เต็มเลย
อะไรนะครับพี่
มันมีไวน์เต็มเลยอ่ะด้านผนังอ่ะ
ใช่ครับเป็น wine cellar ไปด้วยในตัวนะครับซึ่งห้องเนี้ยจะเป็นเหมือนเป็นห้องส่วนตัวเป็น
เออ
private room ที่จะจัดพวก chef table นะครับ เพราะที่นี่เนี่ยมีตั้งแต่ที่จะเป็นเมนู à la carte คือตามสั่งนะครับ มากับเพื่อนฝูงแล้วก็สั่งแบ่งจานใหญ่ๆ แชร์กันตามสไตล์ของคนไทยนะครับ หรือจะเป็น chef table ก็ได้นะครับ แต่ต้องจองล่วงหน้า ในขณะที่ทุกอย่างเนี่ยแต่งด้วยสีดำตัดด้วยสีแดง แต่ข้างบนนะครับ เชฟยังเบาๆด้วยการที่ใช้กุหลาบ เพื่อลดความแข็งดูแบบเป็นนรกที่มีความสุข นรกที่มีความสดใสด้วยกุหลาบสีแดงซึ่งอยู่ข้างบนนะครับ แล้วส่องไฟเข้ามา
แล้วก็ดูในแง่ของศิลปะก็คือสีแดงนี่ตัดกับ background ที่เป็นสีดำได้อย่างงดงาม
ใช่ครับผมใช่ครับ ข้างบนเนี่ยจะเป็นถ้าท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ฟังไม่ได้เห็นภาพนะครับ ข้างบนจะเป็นกุหลาบช่อใหญ่แบบหลายหลายดอกเต็มไปหมดเลยนะฮะตรงเพดานด้านบนนะครับ แล้วก็ส่องไฟลงมานะครับ สวยงามมากโดยเฉพาะถ้าเราไปดินเนอร์ในตอนกลางคืนนะครับ ครับ อันนี้คือการตกแต่งของชั้นที่เราเรียกว่าชั้นนรก ผมเลยต้องขึ้นนรกก่อนนะครับ ขึ้นนรกไป แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ผมลงมาที่ชั้นสอง
ให้มาลงสวรรค์
ชั้นสองอย่างที่บอกว่าเรามาลงมาที่สวรรค์ครับที่ชั้นสอง
จะมาที่ heaven นี่
ก็คือ Heaven ฮะก็อยู่ที่ชั้นสองนั้นการตกแต่งนี่จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง Heaven เนี่ยก็จะตกแต่งด้วยมีสีขาว สีฟ้านะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นเหมือนก้อนเมฆที่ลอยอยู่พลิ้วไหวอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีความสุขอยู่บนสวรรค์หรือบนนรกนะครับแต่อย่าลืมว่านี่เป็นทั้งนรกหรือสวรรค์ก็เป็นเรื่องของความสุขเรื่องของความอร่อยนะครับ
อืม <chuckles>
จากฝีมือของเชฟโต้งครับ ตรงชั้นสองเองก็จะมีเป็นบาร์ด้วยนะครับ เป็นบาร์เครื่องดื่มครับ โอเค คราวนี้เรามาดูสไตล์ของอาหารของเชฟโต้งกันละกันนะครับ ของเชฟโต้งเนี่ย
แล้วเป็นอาร์ต
มันเป็นเชฟโต้งผมบอกได้เลยว่าเขาเป็น artist นะครับ เป็น artisan ค่อนข้างสูงนะครับ
ศิลปะมาก อืม
ทั้งการตกแต่งจาน การเลือกวัตถุดิบ และก็สไตล์ของอาหารเนี่ยมีตั้งแต่ไทย ญี่ปุ่น นอร์ดิก ยุโรป อินเดีย คือเป็นการไร้ขอบเขตนะครับ ไร้กรอบในการที่เขาเรียกว่า think out of the box นะครับนั้นพอคนมาที่นี่เนี่ย
อืม ที่นอกกรอบ
ใช่คิดนอกกรอบเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มาที่นี่เนี่ยจะได้ลิ้มรสอาหารซึ่งแตกต่างกันออกไปได้ประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปมันไม่จำเจแล้วก็เบื่อนะครับ โดยเชฟจะเน้น คือจะเปลี่ยนอาหารตามใจเชฟแบบพูดง่ายๆว่าฉันอยากจะนำเสนออันนี้ฉันอยากจะเสนออันนี้โดย
อืม
ยึดหลักเรื่องของฤดูกาลและวัตถุดิบเป็นตัวกำหนดในแต่ละ เมนูที่ออกไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้แบบเน้นเมนูในเมืองไทยเป็นหลักนะครับยกเว้นว่าจะมีบางตัวซึ่ง ต้องสั่งจากเมืองนอกจริงๆแล้วมันเป็นแบบ เป็น signature ของประเทศนั้นๆก็จะนำเข้ามานะครับส่วนผักผลไม้และก็ดอกไม้ก็เด็ดมาจากสวนหน้าบ้านเอามาตกแต่งจานนะครับ โอเคครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นภาพแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้คงน้ำยายใหญ่กันบ้างแล้วล่ะ เพราะจะเห็นนะครับว่าที่อยู่ข้างหน้านะครับจาน ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ย จะเป็นจานแรกนะครับตัวนี้เป็นเรียกว่าเป็น Irish Oyster นะครับก็คือเป็นหอยนางรมจากประเทศไอร์แลนด์
อรุสไอร์แลนด์
ก็คือจากประเทศไอร์แลนด์นะครับ ตัวเนี้ย มาจาก อ่าวนอกชายฝั่งทางตะวันตกของไอร์แลนด์ อ่าวตรงนี้จะเป็นน้ำอุ่นนะครับพี่
อือฮึ
ตัวเนื้อของตัว หอยนางรมตัวเนี้ยจะนุ่มแล้วก็ creamy มีความแบบมีนมนมมันมันนะครับไม่เค็มมากนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ท็อปปิ้งข้างบนนะครับถ้าจะเห็นภาพนะฮะที่จะเป็นโฟมอันนี้ก็ทำมาจากดาชินะครับเป็นดาชิที่เข้มข้นมีกลิ่นของกิมจิ มันจะมีความ หอมของกิมจินะครับรสของกิมจิตัวดาชิเนี่ยก็คือตัวพวกน้ำซุปหรือน้ำซอสนะครับฮะ
ค่ะ
แล้วก็ท็อปปิ้งอยู่ข้างบนเนี่ยฮะเราจะเห็นเป็นเม็ดๆนะครับขออีกภาพหนึ่งครับจะได้เห็นชัดขึ้นนะครับอันนี้มันจะสวยงามมาก เห็นไหมครับนี่แหละครับจะเป็นโฟมแล้วก็เห็นที่เป็นเม็ดสีทองกลมๆนั้นนะฮะเป็นคาเวียร์สีทองแต่เป็นคาเวียร์เม็ดกลมๆนะครับที่ทำด้วยส้ม ชิกาวะจากทางโอกินาวานะครับอันนี้ก็คล้ายๆส้มจี๊ดบ้านเราครับพี่
อืม
คล้ายๆส้มจี๊ดบ้านเรานะครับแต่ส้มตัวนี้เขาบอกว่าเป็น ยาอายุวัฒนะ เพราะว่ามันมีสารอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่า
อืม
โนบิลิตินครับพี่โนบิลิตินเนี่ยมันเป็นสารที่ช่วยยับยั้งมะเร็งและ ก็เขาเรียกว่าอะไรนะทำให้ชะลอความชรา ซึ่ง
อืม anti aging
จะ ใช่ครับไอตัวนี้น่าสนใจมากครับปลูกอยู่ที่หมู่บ้านชื่อ โอกิมิวิลเลจนะครับหมู่บ้านที่โอกินาวา หมู่บ้านนี้เขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านที่มีผู้คนเนี่ยอายุยืนที่สุดในโลก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เขาแบบ เขาเรียกอะไรฮะมีอายุยืนนะครับ
อืม
เชฟก็เลือกตัว ส้มชีกวาซ่าเนี่ยนะครับ มา ทำเป็นคาเวียร์สีทองท็อปปิ้งอยู่ข้างบนแล้วก็มีพวก ผักดองมีสาหร่ายพวงองุ่นเห็นไหมฮะแล้วก็จะมี red wine vinegar ก็คือน้ำส้ม
อืมอืม
นะฮะเป็นน้ำส้มสายชูนะครับ เสิร์ฟมาบนหินซึ่งเป็นหินฟอสซิลนะครับแล้วมีสาหร่ายญี่ปุ่นสาหร่ายพวงองุ่นนะครับ
ค่ะ
อันเนี้ยเมื่อกี้ที่เราเห็นใช่ไหมฮะ ก่อนที่จะทานเนี่ยเชฟเขาจะมีการน้ำชาแล้วก็มาโรยเพื่อจะให้ได้กลิ่นเห็นไหมฮะแล้วก็ควันที่หอมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้สัมผัสตั้งแต่ภาพที่สวยงามกลิ่นที่หอมใช่ไหมฮะและสุดท้ายเราก็ได้สัมผัสกับตัวเนื้อหอยนางรมจากไอริสแล้วก็ทานครับจานนี้เนี่ยให้9เต็ม10ครับพี่ติ๋มครับ
อืม อืม
ต่อไปครับจานต่อไปครับ จานต่อไปนี่นะครับตัวนี้จะเป็น โฟกรา terrine กับราสเบอร์รี่นะครับเป็นราสเบอร์รี่
อืม
pearl นะครับ
น่าทานมากเลย
หน้าตาเนี่ย ครับผมหน้าตาสวยงามพี่ติ๋มเห็นไหมคือแบบมันยั่วยวนน้ำลายให้หกมากเลย
อืม ใช่
หน้าตานี่เหมือนกับข้าวปั้นนะพี่ข้าวปั้น
อืม
หน้าอิกุระไอไข่แซลมอนเห็นไหมพี่เพราะไอตัวที่ท็อปปิ้งอยู่ข้างบนเนี่ยฮะตัวนั้นนะครับแต่ตัวนี้มันเป็นโฟกรานะครับ
อ่าฮะ
เป็นโฟกราแต่ว่าตรงกลางเนี่ยเขาจะใช้เป็นเยลลี่ไวน์หวานนะครับตรงท็อปปิ้งเนี่ยก็จะเป็นตัวคาเวียร์แล้วฮะที่เป็นเม็ดเม็ดใช่ไหมฮะเม็ดเม็ดที่บอกว่าคล้ายไอ้ไข่ปลาแซลมอนนะฮะไอ้ตัวเนี้ยทำมาจากซอสราสเบอร์รี่นะครับแล้วก็โรยด้วยเม็ดโกโก้อยู่ด้านบนนะฮะเป็นโกโก้คั่วบด
อืม อืม
ไม่ใส่น้ำตาล พอเราทานเข้าไปเนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีรสขมปลาย มันจะช่วยตัดเลี่ยนของตับห่านถ้าเราทานเยอะๆมันก็จะมันจะเลี่ยนใช่ไหมครับ เชฟนี่ก็เก่งมากในการที่แบบ เขาเรียกอะไรนะในการที่เอาวัตถุดิบอันโน้นอันนั้นมาผสมกันเพื่อที่จะด้วย ผมใช้คำว่าเชิดชูรสนะครับ และสุดท้ายอันเนี้ยถ้าให้เจ๋งนะฮะ
อืม
ต้อง pairing กับไวน์หวานอิตาเลียนหรือว่า Moscato นะพี่มันจะไปกันได้ดีมากเลย
อ๋อ อ่า
complex มากครับ
อ่า
ครับ
คู่กันกับจุด
จานต่อไปครับ มาแล้วครับ หน้าตาถ้าเห็นแล้วนะครับก็คือเป็นเนื้อเป็ดเห็นไหมฮะเป็นชิ้นเป็ดนะครับฮะอันเนี้ยก็บอกว่าเป็นเป็ดขุนเดินไล่ทุ่งนะครับ
อ่าฮะ
เป็ดตัวเนี้ยนะครับพี่ติ๋มมันเป็นเป็ดพิเศษเป็นพันธุ์เขาเรียกเป็นพันธุ์บาบารี่นะครับของอังกฤษนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเลี้ยงอยู่ที่อ่างทองนี่เองพี่
อืม อ๋อเหรอไปเลี้ยงในเมืองไทยแล้วแต่ท่าทางจะอวบอ้วนนะเพราะว่ารู้สึกเนื้อหนา
ฮะ ใช่ครับเลี้ยงในเมืองไทยฮะ อวบอ้วนครับพี่อวบอ้วนแล้วก็จะดีเนื้อเนี่ยจะดีกว่าไอ้ตัวเป็ดเชอรี่ที่เขาชอบเลี้ยงกันใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าตัวเนี้ยหนึ่ง คือมันจะมี เนื้อเนี่ยจะมีเนื้อแดงที่ค่อนข้างเยอะ
อืม
มีความนุ่มนะครับ
ค่ะ อืม
หนังเนี่ยไม่หนามากหนังบางและที่สำคัญที่สุดไม่มีกลิ่นสาบเป็ด ซึ่งบางคนจะแพ้กลิ่นสาบเป็ดมันต้องใช้วิชานะฮะอย่างพวกเป็ดเชอรี่เนี่ยเชฟต้องใช้วิชาในการที่จะทำยังไงที่ว่าลดกลิ่นสาบเป็ดลงไปนะครับเพราะบางคนเนี่ยก็จะแพ้กลิ่นอันนี้
ใช่
ครับ ตัวจานนี้นะครับ เขานำเป็ดตัวบาร์บารี่เนี่ยครับมา dry age 14 วันนะครับ
อืม
แล้วก็เอาไป pan sear ด้วยเทคนิคของเชฟนะครับจนกระทั่งที่เด่นที่สุดคือหนังกรอบมากพี่ หนังกรอบเหมือนกับผมกินเป็ดปักกิ่งอะพี่
อืม เออฮะ
คือ feel อย่างนั้นเลย feel อย่างนั้นเป็ดปักกิ่งที่หนังกรอบ
แต่ว่าอันนี้มันมีเนื้อเป็ดด้วยซึ่งจะนุ่มใช่ไหมเพราะว่าเขามีความหนาของเนื้อเป็ด
ใช่
แต่ว่ามีความกรอบของผิวหนังเป็ดอืม
ถูกต้องครับพี่ ใช่ครับพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยการกัดไปหนึ่งคำเนี่ยจากผิวชั้นนอกของหนังเป็ดที่มัน
อืม
หนังกรอบเนี่ยนะครับพอพี่เคี้ยวไปปั้งปั๊บ มันเหมือนกับเราเคี้ยว หนังของหมูกรอบนะครับ
นะ
แล้วก็ตัวพอโดนเนื้อเข้าไปเนี่ยมันหนึบหนับสู้ฟันแต่ไม่เหนียวนะพี่
ไม่เหนียว
มัน ไม่เหนียวฮะแล้วก็ซอสนะครับ เชฟเนี่ยเจ๋งอีกเขาเอาตัวซอสเนี่ยทำมาจากตัว กระดูกเป็ดนะฮะน้ำกระดูกเป็ดแล้วก็
อืม
ใช้ port wine นะครับ port wine ของทาง
จะออกหวานหวานหน่อยๆไหมหรือว่ายังไงรสชาติ
โปรตุเกส รส มันจะมีทั้งเขาเรียกอะไรพี่ทั้งมีความหวานของเนื้อเป็ดที่มันมีอยู่แล้วนะครับพี่คือหวานจากธรรมชาติตรงนั้นนะครับแล้วก็มันจะมี
อืม
มีตัวบีทรูทนะครับมีบีทรูทก็จะแบบมี
มันจะหวานหวานเปรี้ยวๆนิด
ใช่ครับจะมีตรงนั้นเข้ามาช่วยที่เป็นเครื่องเคียงนะครับอันเนี้ย ตัวเนี้ย เขาบอกว่าอันนี้คือสไตล์เป็นของนอร์ดิกนะฮะคือไอ้
อืม
เทคนิคในการที่การดอง ไอ้พวกผักพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมะละกอดองอะไรพวกนี้ครับมะยงชิดนะครับอันนี้จะเป็นสไตล์ของนอร์ดิกซึ่งเดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะพูดถึงเรื่องนอร์ดิกว่าเป็นยังไงนะครับ ถัดไปครับ จานถัดไป จานนี้ก็เห็นชัดๆเลยนะครับ จานนี้เนี่ยผมว้าวมากนะพี่ว้าวมาก
อืม
ดูแบบ เหมือน ยิ่งมันเสิร์ฟอยู่บนชั้น hell ชั้นนรกด้วยแล้วเนี่ยมันสีดำพี่นึกออกไหมมันสีดำ
ดำดำ มันคืออะไรอย่าบอกนะว่าเป็นปลาหมึก
ท่าน ใช่ครับ
หมึกหรือเปล่า
ใช่ครับพี่ ทุกอย่างเนี่ยดำหมดเลยนะครับดำหมดเลยนะครับ
หมึกใช่ไหม อืม
ก็เป็นเส้นดำนะครับเป็นพาสต้าหมึกดำนั่นเองนะครับ
ค่ะ พาสต้า อืม
ใช่ครับเส้นเนี่ยที่เนี่ย เชฟคุยกับผมเชฟบอกว่าพี่ ที่นี่แข็งแรงทุกคนเพราะว่าเราแป้งเราเป็น homemade นวดมือกันทุกคนนะพี่กว่าจะได้แป้งมา
<laughs> อ่าฮะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นแป้งนวดมือนะครับ ตัวเนี้ยก็ ซอสก็เป็นซอสมะเขือเทศนะครับแต่ก็ผสมตัวน้ำหมึกกันด้วยนะครับก็ใช้หมึกไทยตามฤดูกาลนี่แหละครับ ตัวปลาเนื้อปลาหมึกเราจะเห็นเนื้อปลาหมึกอยู่ด้วยนะฮะที่เป็นวงๆนะครับก็เป็นปลาหมึกตามฤดูกาลว่าอ่ะถ้าเป็นหน้าหนาวก็ใช้พวกหมึกกระดองหมึกหอมพวกนี้ครับเพราะมันเราจะได้แบบรสชาติที่แท้จริงเพื่อได้ความสดความใหม่ด้วยนะครับ
ใช่ อือฮึ
ตรงนี้เขาบอกว่าเสิร์ฟกับน้ำมัน เทียนแดงนะฮะอันนี้เป็นสมุนไพรแถบเอเชียของเรานี่เองนะครับมีกลิ่นแบบ
ค่ะ
ฉุนนิดๆนะครับกลิ่นฉุนนิดๆผสมกับเครื่องเทศไทยนะครับ รสชาตินี่ต้องบอกเลยเลยว่าอูมามิ จานเนี้ย คือถ้ามากับแฟนนะครับต้องช่วยกันเช็ดนะครับ
<laughs>
<laughs> ต้องช่วยกันเช็ดเพราะเธอจะจากปากแดงนี่เธอจะเป็นปากดำเลยนะพี่
ทาน <laughs> ใช่
ครับ
เพราะว่าจากหมึกนะคะ
<laughs> ใช่ครับจากไอ้หมึกสีดำเนี่ยอันเนี้ย
อืม อืม
ทานแล้วก็ห้ามจูบกันนะครับ ครับ <laughs> จานถัดไปครับ อันนี้ก็จะเป็นพิซซ่านะครับนี่เป็นพิซซ่าทรัฟเฟิลเห็นชัดๆเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อ ทรัฟเฟิลเห็นชัดเลยทรัฟเฟิลวางอยู่ข้างบน
ใช่นะเขาจะใช่ครับทรัฟเฟิลนี่เป็นตั้งแต่ที่มันอยู่ ที่เป็นหน้าทรัฟเฟิลแล้วก็มีการ slice ตัวทรัฟเฟิลสดนะฮะเป็น black truffle ลงไปอีกทีครับ แต่เชฟโต้งก็มีความเก่งอย่างเขา เอาความต้องการหรือความอยากของคนเนี่ย นะครับมีสองลักษณะคือบางคนชอบแป้งหนานุ่มบางคนชอบแป้งบางกรอบสังเกตไหมพี่
อ่าฮะ
นั้นเนี่ยเขาเลยเอาสองอย่างเนี่ยมาผสมผสานกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ตัว แป้งหนานุ่มจากด้านขอบทั้งหมดนะครับในขณะที่บางกรอบก็คือส่วนที่เป็นตรงกลางของมันที่เป็นแผ่นตรงกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้
อืม
ได้ทั้งสองเขาเรียกทั้งสองสไตล์นะครับอันเนี้ยก็จะเป็นสไตล์แบบเขาเรียกเป็นนโปเลียนพิซซ่านะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่านโปเลียนพิซซ่าเนี่ยนะครับก็คือเมืองนโปลีนั่นเองนะพี่
อืม ค่ะ
เขาเพิ่งได้ตัวได้รับว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติ
โอ้นี่จดทะเบียนโลกเลยใช่ไหมคะ
โอ้ ใช่ครับผมครับได้เลยตัวนี้นะครับภาษาอังกฤษเขาเรียก
อืม
intangible cultural Heritage of Humanity นะครับ
อ่าฮะ
อันเนี้ยลองไปกินนะครับพิซซ่าทรัฟเฟิลดูว่าพิซซ่าสองสไตล์ของเชฟโต้งที่
โอ้
Gluttony by the Sin เนี่ยเป็นยังไงนะครับ
อยู่ตรงไหนอะบอก
อ๋อบอกพิกัดได้เลยครับพี่ ตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงแถวลาดปลาเค้าพี่ลาดปลาเค้าตั้งอยู่ในโครงการ
ได้
The Party by Ariya นะฮะเป็นหมู่บ้านนะอยู่ข้างหน้าเลยนะฮะตรงวงกลมปั๊บก็จะเห็นร้านเลยนะครับ
เรื่องยา เข้าทางรามอินทราใช่ไหมคะ
ฮะ ใช่ครับผมใช่ครับ ครับอันนี้เขาเปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวัน ร้านเปิดตั้งแต่ถ้าวันธรรมดาก็เปิดตั้งแต่ช่วง5 โมงเย็นจนกระทั่งถึง5 ทุ่มถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็เปิดตั้งแต่เที่ยงได้เลยนะครับตั้งแต่เที่ยงจนกระทั่งถึง23 นาฬิกานะครับก็สามารถที่จะโทรจองโต๊ะกันได้นะครับที่เบอร์ 0956329915 นะครับ 0956329915 Gastoni by the Sin นะครับ Gastoni by the Sin เราลองไปดูที่ว่า บาป
มีของหวานไหมคะ
บาปแห่งความตะกละมันเป็นยังไงนะครับบาปแห่งความตะกละมันเป็นยังไงรสชาติมันเป็นยังไง
ค่ะ อ่านี่มีของหวาน
มันมีอีกหนึ่งเมนูนะครับอีกหนึ่งเมนูตัวนี้เป็น beef Wellington นะครับ beef Wellington ก็อันนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นเมนูเนื้อครับผม
อืม เป็นบีฟเหรอ
beef Wellington ครับพี่ฮะ
อ๋อ เป็นบีฟ
beef Wellington พอดีเนี่ยผมตัดแล้วก็
ค่ะ
ใช้ส้อมจิ้มออกมาเพื่อจะได้เห็นตัวเนื้อข้างในนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเด่นที่เนื้อด้วยนะครับตัวนี้เป็น
อืม ค่ะ
เมนูเนื้อที่ฉลองชัยชนะสมัยนโปเลียนนะฮะเป็นตอนนั้นเป็นชัยชนะของสงคราม
อืม
นะครับของดุกเวลลิงตันก็เลยตั้งชื่อว่าเป็น beef Wellington ขึ้นมานะครับ ตัวเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็น เมนูที่ประจำตัวหรือเป็น signature ของกอร์ดอนเรมซี่นะครับจาก Hell's Kitchen เคยได้ยินใช่ไหมฮะ Hell's Kitchen
อืมค่ะ
ไม่รู้ว่าเชฟโต้งเนี่ยเอา Hell's Kitchen ก็มา
ค่ะ
ทำเมนูนี้เพื่อจะเป็น เสิร์ฟในชั้นนรกข
นรก
องเชฟหรือเปล่านะครับ ตัว beef Wellington เนี่ยนะครับถ้าชั้นในสุดเนี่ยเราจะเห็นก็ใช้เนื้อ tenderloin นะครับ
ค่ะ
ระดับความสุกก็ต้องแบบต้องบอกว่า medium rare นะครับก็คือกึ่งสุกกึ่งดิบนะครับแล้วก็ห่อด้วยตัว
อืม ค่ะ
Parma ham นะพี่ แล้วก็จะมีเห็ดผัดเป็นเห็ดเขาเรียกก็เป็นเห็ดผัดสมุนไพรเป็น
อืม
duxelles นะครับแล้วก็
อืม
ชั้นนอกสุดก็เป็นแป้งพายนะฮะเป็นแป้งพายเป็นชั้นๆเรียกเป็น
ค่ะ
puff pastry นะครับ และตอนทานเนี่ยนะครับพอเราตัดหั่นเป็นชิ้นปั้งปั๊บเราก็ราดด้วยซอสไวน์แดงพี่ ซอสไวน์แดงครับเป็นตัวที่จริงๆแล้วทำยากมากพี่ถูกไหมฮะถ้าพี่ทำสเต็กมันก็ง่ายแต่นี่แบบขั้นตอนแบบมันเยอะมาก
อ๋อ อ่าฮะ น่า เออน่าไปอยู่ใน อือฮึ
ฮะเมนูนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าเป็นเมนูที่อยากกินแต่ไม่อยากทำ
<laughs> ทำยาก
แม่บ้านนะครับก็ไปสั่งกินดีกว่าครับ
ทำยาก ง่าย
ไปสั่งกินดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูที่เดี๋ยวนี้ใน บ้านเราก็มีหลายที่แล้วโอเคครับ
นี่อะไร
สวยงามมากครับก่อนที่จะจบคอร์สแน่นอนเราต้องทานของหวานกันหน่อยนะครับ
ว้าว มันคืออะไร
อันเนี้ยครับผมอันนี้คือ เขาชื่อว่า Golden Egg นะครับก็คือไข่ทองคำนั่นเอง
หน้าตาเป็นแบบไข่ค่ะคุณผู้ฟังคะ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับเป็นไข่ทองคำนะครับคือเขาบอกว่าอันเนี้ยได้
ฮะ
แรงบันดาลใจมาจากเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ ตอนที่ยักษ์เขาบังคับให้ไก่เนี่ยไข่ออกมาแล้วกลายเป็นไก่ทองคำแล้วไข่ออกมาเป็นไข่ทองคำนะครับ เปลือกนอกนี่ก็ทำจาก dark chocolate นะครับ
โอ เค
dark chocolate แล้วก็ก็ทาด้วย ตัวนี้ทาด้วยผงทองนะครับ
เราจะต้องลาแล้ว
แล้วก็ทาด้วยผงทองจะได้เป็นทองคำแล้วก็ด้านในก็จะเป็นวานิลานะฮะเป็นวานิลา
ค่ะ
ganache นะครับ ganache ก็เป็นครีมบวกกับช็อกโกแลตนะครับแล้วก็ ไส้ในสุดก็จะเป็น lemon curd นะครับก็คล้ายๆกับพวกสังขยาครับคล้ายๆสังขยานะครับ แล้วก็จะมีกินกับแล้วก็มีเสิร์ฟพร้อมกับสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็มี praline เม็ดมะม่วง praline ก็คือเป็นพวกช็อกโกแลตบวกน้ำตาลนะครับแล้วก็มีรังผึ้งนะครับเสิร์ฟพร้อมกับรังผึ้งด้วย คือเป็นของหวานที่สวยงามจนกระทั่งไม่อยากที่จะ ทานได้เลยนะครับ ครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง แล้วก็พี่ติ๋ม กราบขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ท่องเที่ยวที่ไหน ไม่สุขใจเท่า เที่ยวไทยกันเถอะ โดยลักขณาจำปา